สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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  สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรา สวัสดีวันจันทร์แสนสุขตื่นขึ้นมามีความสุขตื่นขึ้นมารับทรัพย์รั่ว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 นะคะ ขอบคุณทรัพย์ภายในที่ไหลหลั่งพรั่งพรูด้วยนะคะ พลังแห่งการสร้างทานบารมีศีลบารมีนะคะ แล้วก็สมาธิภาวนา แล้วก็จากการเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะ ชำระเขาเรียกว่าความคิดลบๆพลังลบๆออกจากจิตของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทรัพย์ภายนอกที่ไหลหลั่งพรั่งพรูนะคะ จากมหัศจรรย์อาชีพ ทุกๆอาชีพที่ สร้างรายได้ให้พวกเรานะคะ ส่วนครูแอนนะคะ ต้องขอบคุณมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์นะ ที่ทำให้ครูแอนนะคะ ได้มีชีวิตที่อิสระ เช้าวันจันทร์นะคะ จากเมื่อก่อนไปเรียกว่า ไปนะคะ ตื่นแต่เช้าไปทำงานนะคะ มีความรับผิดชอบต่างๆมากมาย ส่วนวันนี้ก็เดินไปทำกำไรไปกับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์นะคะ ซึ่งถามว่าอาชีพนี้มหัศจรรย์ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะทรัพย์ภายนอกที่ไหลหลั่งพรั่งพรูแล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกลมหายใจเข้าออกของเรานะคะ ที่ มีพลังนะคะ สร้างทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตให้ดีนะคะโอ้ น้องกา น้องกานะคะ เพราะว่านะคะพลังเนาะ พลังอันแรกนะคะ ถ้าเราพูดถึงพลังงานที่นะคะ เกิดขึ้นในตัวเราก็คือพลังแห่งลมหายใจนะคะ เราหายใจตั้งแต่ในท้องแม่แล้วนะทุกคนเนาะแล้วตื่นออกมาจากเนาะเป็นเด็กทารกก็ได้รับอากาศออกซิเจนนะคะ ก็ไปเป็นพลังงานให้เรา จากนั้นนะคะ มาจากไหนเอ่ยก็มาจากนะคะ อาหารการกินต่างๆเนี่ยแหละค่ะทุกคนคือพลังงานนะคะ มาจากธรรมชาตินั่นเอง โอ้นะคะครูแอนพูดถึงเรื่องพลังงานแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ขอบคุณนะคะเขาเรียกว่าขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะที่ให้ชีวิตของเรา ที่อบรมสั่งสอนเรานะคะ ให้วิชาให้ความรู้ให้เราเป็นคนดีนะคะ แล้วนอกจากนั้นเราก็ ขอบคุณนะคะ ความรักความเมตตาจากเพื่อนๆของเราจากกัลยาณมิตรนะคะ ทุกผู้ทุกนามเนาะ ที่เราได้รู้จักมีโอกาสได้มาเรียนรู้นะคะ ตั้งแต่เราเป็นเด็กเนาะเริ่มโรงเรียนก็เริ่มมีเพื่อนเนาะ หรือว่าเพื่อนข้างบ้านของเราว้ายฝนตกค่ะทุกคนค่ะ ฝนตก ฝนตกก็มีชีวิตดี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 นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วเราก็ ทำอะไรเอ่ยนะคะ ขอบคุณนะคะ ประสบการณ์ทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ทั้งประสบการณ์ที่ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ แล้วหรือว่าเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีก็ต้องขอบคุณนะคะ เพราะไม่ดีอยู่ในดี โอ้ หลบฝนหลบลมนะคะ ทุกคน ฝนตกค่ะทุกคนค่ะ ระหว่างฝนตกครูก็จะ ขออนุญาตนะคะ หยุดพักแค่นี้ก่อนเนาะวันนี้ครูแอนนี่ก็ขอส่งพลังแห่งความสุข ความมั่งคั่งร่ำรวยให้แก่เพื่อนๆญาติพี่น้องทุกคนนะคะ บนโลกใบนี้ให้มีแต่ชีวิตดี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 นะคะ อยากมีชีวิตดีๆ มีอิสรภาพแบบนี้นะคะ ก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง เนาะเปิดโอกาสที่ดีให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย